สวัสดีนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะมิ้นอยู่ที่สำนักงานนะคะ สาขา 2 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้มิ้นมีรถนะคะเข้ามาใหม่นะคะ เป็นเจ้าตัว Hilux Revo นะคะตัวนี้เป็น double cab นะคะ 4 ประตูนะคะ Prerunner ตัว 2.4E นะคะ ปี 2019.20 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าติดตั้ง Carryboy มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะ ตามเบอร์ที่มิ้นให้ไว้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยลูกค้าเข้ามาใหม่นะเป็นToyota Hilux Revo 2.4E นะคะ ไฟด้านหน้านะคะนี่ดูสวยมากๆนะคะ ให้ลูกค้าเห็นนะคะว่าความ ที่รถเข้าใหม่นะคะ จะยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆนะคะ แต่ว่ามิ้นมาถ่ายให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีมาให้เรียบร้อยเลยนะ ตัว Revo นะคะโฉมใหม่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวหน้าหล่อนะคะ ลูกค้าตัวหน้าหล่อนะลูกค้าสังเกตนะคะว่ากระจังด้านหน้าเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วย กรอบของโครเมียมนะคะ เป็น ครอบตัวโลโก้ของ Toyota อยู่นะคะ คันนี้นะคะให้ความเพิ่มมิติแล้วก็ดูให้ตัวรถดูหล่อนะคะ ดูเท่ยิ่งขึ้นนะ คันนี้นะคะได้ ตัวล้อแม็กนะคะ ด้านข้างนะคะ ได้เป็นขอบ 17 นะลูกค้า ขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับ ยางของ Bridgestone นะคะคันนี้นะคะเดิมๆนะคะ จากตัวโรงงานเลยนะคะ ยางเป็นปี 23 นะคะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้านี่ กระจกนะคะตัวนี้นะคะกระจกด้านข้างเป็นแบบพับไฟฟ้านะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ เลขไมล์นะคะ ใช้ไปเพียงแค่69,000 โลเท่านั้นเองนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เครดิตดีนะคะ สามารถที่จะจัดฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคันนี้นะคะ ลูกค้า ลำโพงด้านหน้านะคะ มีมาให้นะ นี่ ลูกค้าสังเกตนะคะว่าตัว ป้ายนะคะ หรือว่าโลโก้หรือว่าตัวน็อตนะคะ ยังอยู่เดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีรอยขยับอย่างใดเลยนะ ตัวนี้นะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมตัดด้วย สีดำนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอกลางแบบสัมผัส แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหน้ามาให้นะคะ ลูกค้านี่ส่วนด้านหลังนะคะของ ตัว double cab คันนี้นะคะ มามีแอร์นะคะ ด้านหลังแยกส่วนมาให้นะคะ ลูกค้า นี่เบาะด้านหลังนะคะ ตึงๆเลยนะ มีที่วางแขนพักแขนมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะ ได้เป็น Carryboy นะคะ มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ติดตั้ง Carryboy นะคะ มาจากโรงงานนะคะ พร้อมที่ใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นตัว Prerunner มิ้นจะบอกว่าคันนี้นะ ติดตั้ง Carryboy มาให้นะคะ แล้วก็ส่วน กระบะ ภายในนะคะ ติดตั้งกระบะ liner นะคะ มาให้ด้วยนะลูกค้าคันนี้นะคะ ติดตั้งกระบะ liner นะคะ มาให้ด้วยนะ เผื่อว่าใครที่ไม่ได้ใช้ Carryboy นะคะ สามารถที่ถอดออกนะคะ ก็ไม่ต้องติดตั้งกระบะ liner เพิ่มนะ เพราะว่าติดตั้งกระบะ liner เพิ่มเนี่ยก็ประมาณ เกือบหมื่นอยู่นะลูกค้า 8,000 9,000 นะคะ ตัวติดตั้งกระบะ liner นะคะ ของตัว 4 ประตูนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าดูนะนี่นะ สภาพโครงสร้างของตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าเห็นนะคะว่าตัวโครงสร้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มหรือว่ารอยขูดรอยเบียดใดๆเลยนะ คันนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆนะ ให้ดูภายในนะคะ ห้องผู้โดยสาร ฝั่งคนขับบ้างนะคะ นี่พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ ลูกค้าเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาให้แล้วนะ อันนี้นะคะมีหน้าจอแบบสัมผัสแบบNavigator มาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวมิ้นให้ดูเลขไมล์นะเลขไมล์ล่าสุดนี่ เลขไมล์นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 69,735 โลนะคะลูกค้า ระบบนะคะ หน้าจอสามารถที่จะรับ สายวางสายได้นะคะ ที่พวงมาลัยเลยนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะที่หน้าจอส่วนกลางนะคะ คือเพิ่มเสียงหรือว่า เบาเสียงได้เลยนะคะนี่กล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้นะคะชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้านี่ ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ก็มีเส้นสายนะคะในการ เตือนให้ด้วยนะ แอร์นะคะ มี ฝั่งด้านซ้ายด้านขวานะคะแอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งตรง ด้านขวามือนะคะของคนขับนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะคะลูกค้านี่ขับสบายนะคะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะเบรกเป็นเบรกแบบยังเป็นเบรกมือแบบดึงอยู่นะคะคันนี้เนาะ ที่วางแก้วน้ำด้านหน้ามีมาให้นะคะสองใบนะลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์นะคะ ราคานะคะเริ่มต้นอยู่ประมาณ 599,000 บาทคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 10,000 เท่านั้นเองนะ 10,000 บาทนะคะ ลูกค้านะคะ ผ่อนได้สูงสุด 84 งวดหรือว่า 7 ปีนั่นเองนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตอนนี้นะคะจัดโปรโมชั่นให้นะคะ อยู่ที่ 2.79% นะสำหรับเจ้าตัวกระบะ 4 ประตูนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ หรือว่าโทรเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 082 นะคะ 469 2496 ติดต่อมินได้เลยนะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมินนะคะ ให้ลูกค้าดูโครงสร้างของตัวรถด้านหน้ามานะคะ ทั้งหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ที่จับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ไฟกระจกนะคะ พับไฟฟ้ามีสัญญาณเตือนให้เรียบร้อยนะ คันนี้นะคะใครสนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่มิ้นให้ไว้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะ มิ้นจะมาอัปเดตรถรุ่นไหนนะคะที่เข้ามาใหม่ของเพชรยนต์นะคะ ทุกสาขาเลยนะคะให้ลูกค้าช่วยกันกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ